สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแพงสวัสดี เอฟ ซี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านและสวัสดี เอฟ ซี อีหลาวอิงทุกท่านครับผม วันนี้ครับมาพอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องคลิปนี้ครับจะมาพูดถึง อึ้งเมื่ออุ๋งอิ๋ง ทำกับแม่นุชแบบนี้ เป็นเรื่องหยังเฮาคอยมาคุยกันก่อนอื่น ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ช่องครับ ช่องบ้านนอกออนชอนกับ กดไลค์ กดนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ด เอาความเคลื่อนไหวของวงการหมอลำความเคลื่อนไหวของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและความเคลื่อนไหวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาฝากพี่น้องครับผม อึ้งเรื่องเขาจะมาเว้าเรื่องกันนะครับอึ้งเรื่องก็คือ เขาก็โหจักแหละครับว่า เมื่อวานวันที่เก้ากะ บอโจเพิ่นได้ลูกชายพี่น้องเพิ่นได้ลูกชายเพิ่นคลอดชอดเพิ่นคลอด คลอดลูกมา วันที่เก้าท่านว่าชื่อ ชื่อเล่นชื่อน้อง YouTube แต่ชื่อจริงผมยังอ่านบ่ทันออกเลยมันอ่านว่าจังใด กะเอาเป็นว่า ผมเป็นชื่อเล่นนะครับ เป็นชื่อเล่นของ น้อง YouTube คลิปคลิปนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับบอโจครับที่ได้ทายาท คนใหม่ก็คือลูกชายครับทายาท สาวน้อยเพชรบ้านแพงและบอดน้อยที่เกิดขึ้นใหม่ก็ขอแสดงความยินดีก็ขอให้ เฮงๆปังๆครับผม เอาล่ะเฮามาพูดถึงอีหลาของเองเฮ็ดกับซ้อนุชจังใด หลังจากคลอดอ่าซ้อนุชได้คลอดน้อง YouTube ออกมาก็มีอีหลาครับเพิ่นโทรไปถามอาการแม่ แม่นุช ว่าเป็นจังไดนี่คือความฮัก
จ้าลูก
ความ
เป็นจั่งใดแหน่จ้า
ฮักกันความ เป็นห่วงกันถืออีหลาโทรเข้าไปถามอ่า
ตอนนี้ปวดแผลเลย
สารทุกข์สุขดิบว่าเป็นจังไดแม่ป่วยเจ็บบ่จังไดคลอดเจ็บบ่แม่บอกว่าเจ็บอยู่นี่ครับ
พ่อโจเพิ่งเดินทางกลับ พี่อุ๋งอิงโทรมา
แม่เจ็บบ่จ้าเจ็บแรงบ่
การห่วงใยคือนี่คือการห่วง
แม่ตอนนี้กะเจ็บๆนิดนึง
ห่วงใยกัน รักกันของแท้ครับ อีหลาเขาเป็นคนที่หูจะคว่ำ
บ่จ้ะ
หู
อันไหนก็จ้า
หูจะคว่ำว่าต้องไปโทษไปแบบ
เจ็บเจ็บนิดนึง
กินข้าว
ให้กำลังใจกันเพราะว่าการเจ็บการป่วยหรือการคลอดลูกก็
กินข้าวแล้วบ่จ้าแม่
ยังเลย
เป็นให้กำลังใจเพื่อให้หายเร็วๆ
หมอยังไม่ให้กินเลยหิวสั่นแล้วนี่
น้องก็โทรมาถามสารทุกข์ทิพย์ก็เป็น
รอกินน้ำข้าวต้ม
เป็นที่อบอุ่นครับ
แน่จ้า
แม่นุชเพิ่นก็ตอบ
รอกินน้ำข้าวต้ม
ลูกสาวเพิ่นแบบ
ยังกินอะไรไม่ได้เลย
ตาฮักคือกัน สามสี่แม่ลูกเพิ่นนี่ก็
หายเร็วเร็วจ้ะแม่
นอนรออยู่
หน้าตาคล้ายกันเด้อพี่น้องหน้าตาคือกันเลยก็
จ้า น้องก็แข็งแรงดีอยู
เป็นอบอุ่น่มากแล้วก็เพิ่นก็ตอบกันว่าบอสโจได้กลับมาแล้วนี่ครับเพิ่นก็
เห็นหนูเห็นรูปแต่ซังคักแม่
แต่สั่งค่ะ
นี่ความน่ารักของอุ๋งอิ๋ง
แก้มแหม
เอ้ยมานุ่นๆหน่อยเด้อวันไหนน่ะ
ที่ห่วงทุกคนห่วงให้ความสำคัญทุกคน อุ๋งอิ๋งนี่เป็นคนที่จิตใจดี
จ้าแม่
อยู่ไหนอยู่งานแล้วบอก
พี่น้องให้ความสำคัญของทุกคนให้ความเอ็นดูแม้แต่
ขอให้แม่หายเร็วเร็วแล้วก็แข็งแรงไวไวเด้อจ้าแล้วก็
ผู้ตกกำลายลำบากพวกอ่า
แรงไวไวนำเด้อจ้าเด้อ
คนขอทานน้องก็
จ้า อีหล่ะ
ให้อยู่เสมอเพราะว่าน้องเป็นคนที่จิต
ไว้เจอกัน
หล้า
ใจดีพี่น้อง
นะ
กำลังออกไปนะ
อุ๋งอิ๋งนี่เห็นคน
จ้า
ด้อยกว่าเห็นคนอันนี้กว่าแล้วก็อยากช่วยเหลือเพราะว่าน้องก็มาจากความ
แม่หน่อยว่าถารับค่ะถารับขวัญ
บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ น้องก็บ่บ่มีจากความบ่มีก็น้องก็รู้สึกว่าคันการบ่มีเป็นจั่งใดหรือเมื่อน้องมีแล้วน้องก็อยากแบ่งปันหลายๆเทื่อเราก็จะเห็นอีหล่าผู้หญิงเฮาไปบริจาคหั้นบริจาคนี่อันนี้คือหน้ากล้องเด้อพี่น้องอันนี้คือหน้าที่ซื่ออีกหลังกล้องหลายๆเรื่องที่น้องบ่อยากให้รู้เพราะว่าหยังเพราะว่าอาจจะเป็นดราม่าให้ในเรื่องว่าน้องอาจจะสร้างภาพสิน้องก็เลยบ่อยากให้ถ่ายหลายๆเทื่อน้องไปแสดงอยู่วัดน้องได้ทิปมาน้องก็ให้วัดพี่น้องให้วัดคือค่าน้ำค่าไฟน้องบ่ได้บอกผู้ใดเด้ฉันกรรมการวัดบ่มาถ่ายรูปนำคนอื่นก็สิบ่ฮู้นี่แหละครับอุ๋งอิ๋งก็ปิดทองหลังพระอยู่หลายเรื่องเรื่องนี้ก็เอาความน่ารักของอีหลามาให้เป็นห่วงแม่นุชเป็นห่วงพ่อหนุ่ม
จ้า
<coughs> น้อง YouTube เป็นห่วงแม่นุชว่าจะเจ็บจังใดน้องก็โทรสามสารทุกข์สุขดิบสามอาการนี่ครับเป็นความน่ารักของอิงนี่แหละครับอุ๋งอิ๋งเป็นตัวตนของน้องก็คือแนวนี้บ่มีการเสแสร้งบ่มีการปรุงแต่งเด็กบ้านๆที่อยู่แบบบ้านๆแล้วก็จิตใจบริสุทธิ์คิดในว่าของสั่นด้วยความน่ารักความไร้เดียงสาของน้องตอนนี้อุ๋งอิ๋งก็ทำให้ เอฟ ซี ติดตาม เอฟ ซี เพราะว่าน้องเฮ็ดโตดีหลายๆเทื่อเตียบที่เฮาให้น้องก็ไปเฮ็ดบุญอยู่ครับคลิปนี้ก็เอาข้อเคลื่อนไหวของอีหลาอุ๋งอิ๋งมาฝากพี่น้องประมาณนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ